โครงการ Her Award UNFPA Thailand 2024 เกิดขึ้นภายใต้แนวคิด เสียงของประชากรหญิง สู่พลังแห่งการพัฒนาประชากรไทย Voice of her ด้วยความร่วมมือของ UNFPA กองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติประจำประเทศไทย บริษัทนินจาเพอร์เฟคชั่นจำกัด และบริษัททีวีบูรพาจำกัด กิจกรรมในครั้งนี้ได้มีการจัดวงเสวนาในประเด็นต่างๆ ที่ว่าด้วยเรื่องของบริบทสังคมไทย ปัญหาความรุนแรง ความเหลื่อมล้ำ ความไม่เท่าเทียม กลุ่มคนจนเมือง กลุ่มคนเปราะบาง คนพิการ กลุ่มผู้สูงอายุ เด็กและเยาวชน เรื่องเพศสภาพ การขายบริการ การศึกษา โดยตัวแทนผู้ที่ได้รับผลกระทบ ตัวแทนกลุ่มคนทำงานขับเคลื่อนแก้ปัญหาในด้านต่างๆ ตัวแทนผู้มีอิทธิพลทางความคิด ตัวแทนคนที่มีชื่อเสียงต่อมุมมองของเรื่องนี้ โดยมีรองศาสตราจารย์ดร.ทวิดากมลเวช รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร คุณอนุกูลปีดแก้ว ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และแพทย์หญิงอัชรานิธิอภิญญาสกุล อธิบดีกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข กล่าวต้อนรับและเปิดงาน รวมถึงคุณสิริรักษ์เชียงว่อง หัวหน้าสำนักงานกองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติประจำประเทศไทย คุณกฤษณพล พงษ์ธนาวรานนท์ กรรมการผู้จัดการบริษัททีวีบูรพาจำกัด และคุณจินวัฒน์ศิริวัฒน์ ประธานกรรมการบริหารบริษัทนินจาเพอร์เฟคชั่นจำกัด ร่วมกล่าวต้อนรับผู้ที่มางานในครั้งนี้ด้วยครับ
ได้เลยค่ะก็สวัสดีนะคะสำหรับโครงการ Her Awards ปีนี้เนี่ยเป็นความร่วมมือจาก 3 หน่วยงานหลักนะคะก็คือฝั่งของทีวีบูรพานะคะ UNFPA กองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติแล้วก็ฝั่ง Ninja Perfection นะคะซึ่งที่มาที่ไปก็คือว่าเราได้ร่วมงานกันมาเป็นเวลา 2 ปีแล้วนะคะได้ลงพื้นที่มาด้วยกันเห็นความตั้งใจการทำงานของทุกคนทั้งที่อยู่ในจังหวัดเล็กๆหมู่บ้านตำบลหรือบนดอยบนเขาที่ห่างไกลซึ่งเขาทำงานเพื่อการพัฒนาประชากรอย่างยั่งยืนพัฒนาประชากรกลุ่มเปราะบางเช่นผู้หญิงเด็กผู้หญิงที่ต้องการความช่วยเหลือมากๆเนี่ยแล้วเขาทำงานกันหน้างานอย่างจริงจังทำงานกันอย่างน่านับถือมากๆเราจึงคิดเคิ้มกันว่าเราควรจะมีรางวัลเพื่อขอบคุณเขานะคะว่าการทำงานของเขาเนี่ยมีคนเห็นให้กำลังใจแล้วก็ส่งต่อแรงบันดาลใจดีๆไปในวงกว้างมากขึ้นก็จึงเป็นที่มาที่ไปของ Her Awards ปี 2024 นี้ค่ะ
ค่ะอย่างความคาดหวังล่ะคะทั้งสามท่านคาดหวังไว้ว่ายังไงบ้างคะ
ความคาดหวังนะครับก็จริงๆแล้วมันมากกว่าในเรื่องของการที่เราจะส่งเสริมเรื่องของความเป็นผู้หญิงนะครับแต่ว่าเราหมายมั่นว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของการสร้างบรรทัดฐานในเรื่องของการพูดเรื่องของความเท่าเทียม นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราเองก็เห็นตรงกันว่ามันไม่แฟร์ถ้าจะมีคนมาตัดสินเราว่าเราเป็นเพศอะไรแล้วเราทำอะไรได้หรือเราทำอะไรไม่ได้เป็นเพราะว่าเราเกิดเป็นเพศอะไรนะครับ
คุณพี่บอก
ก็ส่วนเราก็คาดหวังว่าอยากจะเป็นกระบอกเสียงหนึ่งทั้งสามทั้ง partner ครับว่าอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นแพลตฟอร์มในการที่จะ ส่งเสียงออกไปว่ามีสิ่งที่มันไม่เท่าเทียมกันอยู่ในประเทศของเรานะครับแล้วก็อยากจะส่งต่อแรงบันดาลใจในการที่มีรางวัลเป็น award เนี่ยเพื่อตอบแทนกับผู้ที่ส่งเข้ามาประกวดครับ
ค่ะพี่สุเหรอคะ
สำหรับอุ้มนะคะทางฝั่ง UNFPA ความคาดหวังของรางวัล Her Awards เนี่ยจริงๆก็คือเป็น จุดเริ่มต้นในการให้ recognition ให้ความเคารพให้ความขอบคุณกับคนที่ทำงานทุกภาคส่วน เพราะว่าการพัฒนาประเทศไทยอย่างยั่งยืนนะคะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ที่ดีเนี่ยมันเริ่มต้นจากทุกคนจากทุกเพศทุกวัยแล้วก็ทุกกลุ่มการที่เราเริ่มต้นก้าวแรกในการให้รางวัลบุคคลที่เขาทำงานแม้ว่าเขาจะไม่เคยได้รับการเห็นจากภาพใหญ่ จะไม่ได้เคยรับแสงจากสื่อมวลชนภาพกว้างเนี่ยค่ะแต่อย่างน้อยๆเขาจะได้รู้ว่าสิ่งที่เขาทำมีประโยชน์เราขอบคุณแล้วเราก็อยากจะให้ทุกคนมีแรงบันดาลใจในการทำสิ่งดีๆให้ตัวเองแล้วก็ทำสิ่งดีๆให้กับประเทศไทยมากมากขึ้นโดยยึดถือหลักสิทธิมนุษยชนนะคะแล้วก็ความเท่าเทียมและความเสมอภาคระหว่างเพศด้วยค่ะ
ค่ะ ในส่วนของความยากอะค่ะของการคัดเลือกผู้ที่ถูกเข้ารับรางวัลตรงนี้แบบยากง่ายตรงไหนบ้างคะตอนที่คัดเลือกค่ะ
งั้นผมตอบแล้วกันเพราะว่าพอดีอยู่ในอนุกรรมการด้วยก็
ได้เลย ค่ะ
ส่งมาประมาณ300กว่าท่านนะครับโดยที่มีทั้งเป็นส่งมาแบบในนามส่วนตัวเองหรือในนามขององค์กรแล้วก็ในนามของ ทั้งภาครัฐและเอกชนต่างๆด้วยนะครับก็ ส่งมาเยอะมากครับแล้วก็ทุกคนมีประวัติและผลงานที่เป็นที่ประจักษ์แล้วก็ตัดสินยากมากเลยบางจังหวัดมีถึงแบบ 20-30 คนต่อหนึ่งจังหวัดซึ่งเราต้องคณะอนุกรรมการก็ต้องคัดให้เหลือ สามคนก่อนแต่ละจังหวัดก่อนนะครับแล้วเพื่อให้คณะกรรมการชุดใหญ่อีกทีหนึ่งที่จะตัดสินอีกที
หลังจากที่เราไปมาเดินทางมาหลายจังหวัดแล้วอะค่ะแล้วรอบเนี้ยเป็นของภาคกลางซึ่งเราได้รับ feedback จากผู้หญิงที่ให้ร่วมเป็นกระบอกเสียงเรายังไงบ้างเยอะไหมคะหรือว่า
จริงๆรางวัลนี้ถึงแม้ว่าจะชื่อว่ารางวัลประชากรหญิงผู้สร้างแรงบันดาลใจนะคะแต่ว่าไม่ใช่สำหรับผู้หญิงเท่านั้นที่มีสิทธิ์ได้รับรางวัลนะคะผู้ชายก็ได้เพศหลากหลายก็ได้องค์กรก็ได้บุคคลก็ได้นะคะเสียงตอบรับที่ได้รับมาตอนนี้คือทุกคนรู้สึกว่าเป็นกำลังใจมีพี่ท่านหนึ่งเป็นพี่พยาบาลที่เชียงใหม่บอกว่าเป็นเหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจเขา เขาทำงานมา 40 ปีไม่เคยมีใครเห็นอะไรเลยนะคะแต่ว่าพอวันนี้เราได้มี กิจกรรมมาขอบคุณเขาเขามีความรู้สึกว่าแม้ว่าจริงๆเขาทำงานด้วยใจแล้วก็ไม่เคยต้องการรางวัลอะไรแต่พอมันเริ่มมีรางวัลที่ทำให้เห็นคนตัวเล็กๆว่าเขามีความหมายสิ่งที่เขาทำมันมีคุณค่านะคะแล้วก็มีประโยชน์กับคนจริงๆเนี่ยทำให้เขารู้สึกว่ามีกำลังใจเยอะขึ้นมาก
ค่ะสุดท้ายให้ฝากถึงโครงการนี้แล้วก็ฝากถึงงานรับรางวัลที่จะเกิดขึ้นในวันที่18นี้
เรื่องอะไรของคุณพี่ไหน ได้ค่ะก็หลังจากที่ได้รับการคัดเลือกรอบแรกจากฝั่งอนุกรรมการแล้วนะคะเราก็ยังจะมีคณะกรรมการชุดใหญ่ซึ่งประกอบไปด้วยตัวแทนของผู้บริหารระดับสูงของหลายๆกระทรวงนะคะรวมถึงของ UNFPA ด้วยแล้วก็มีภาคเอกชนภาคสื่อมวลชนด้วยนะคะจะเป็นการตัดสินที่เราจะทำให้ดีที่สุดให้ออกมาอย่างโปร่งใสที่สุดและผู้ที่ได้รับรางวัลเนี่ยก็จะต้องเป็นผู้ที่ได้มีความเหมาะสมที่สุดนะคะแต่อย่างที่พี่โสบอกว่ายากยากมากๆเพราะทุกๆรัฐเนี่ย คืออยากให้รางวัลมากๆหลายๆรางวัลแต่ว่ามันมีจำกัดจริงๆในเรื่องของปริมาณสำหรับพอคัดเลือกเสร็จในรอบสุดท้ายนะคะเราก็จะได้ทำการมอบรางวัลวันที่ 18 กันยายนที่องค์การสหประชาชาตินะคะตรงสะพานมัฆวานก็จะจัดอย่างยิ่งใหญ่ต้องขอบคุณทางฝั่ง Ninja Perfection แล้วก็ฝั่งบูรพาที่จับมือกันแล้วก็วันนั้นจะเป็น1วันที่จะเชิญทุกท่าน100รางวัลค่ะมารับรางวัลที่อาคารสหประชาชาติตึก UN นะคะแล้วเราก็จะได้เห็นหน้ากันแล้วว่าท่านใดบ้างที่จะเป็นล็อตแรกเป็นผู้ได้รับรางวัลครั้งแรก100รางวัลของปี 2024 นี้ค่ะ สุดท้ายก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนนะคะของทั้ง3องค์กรขอบคุณทุกท่านที่ให้เสียงตอบรับอย่างดีมากๆกับ Her Awards นะคะขอบคุณสปอนเซอร์ขอบคุณเพื่อนร่วมงานแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านให้ความสนใจนะคะหวังว่านี่จะเป็นรางวัลปีแรกที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนแต่ว่ามันคงจะไม่ได้เป็นปีสุดท้ายขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ